เราไปดูนะครับว่าใครมานะครับ สวัสดีครับ เราไปดูว่าใครมานะครับ ลงมาเดี๋ยวนี้ คุณเป็นใครคุณมาจากไหน
นั่นมาจากไหนเอา
คุณมาจากไหนครับ
เอา
คุณมาจากไหน
ดูรถดูรถดูรถ
ใช่หรือเปล่าวะแอบดูดิ
แอบดูดิใคร
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ต้องดูข้างหลังครับ ต้องดูข้างหลังครับ โอ้ยใช่แล้วครับ โอ้คนรักเมียนี่โอ้ยต้องให้เปิดประตูให้เห็นป่ะครับอุ้ยล็อกประตู ล็อกประตูด้วย ล็อกประตูด้วย ล็อกประตูด้วยเว้ยเฮ้ย
เอา
ลงมาเดี๋ยวนี้ครับ พวกเราล้อมคุณไว้หมดแล้ว ลงมา
เอาละครับผม
ลงมาเดี๋ยวนี้
เอาลงมาเลย
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องสวัสดีสวัสดี
ครับ
โอ้ยเฮ้ยเอาอะไรมาฝากมึงเปล่าเอาอะไรมาฝากมึงเปล่า
มีแต่ตัวกับหัวใจ
โอ้ยตายแล้วนะครับ
ใครมาครับใครมานะครับพระเอกมา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอ้ย
โอ้โห
โอ้ยบักนี่น้องหัวตะเตือน
นี่นะกัปตันมานะนี่กัปตันมา
นอนซ้อมอยู่เนาะ
ไปไหนมา
ขออนุญาต
เอ้ย
โอ้โหโอ้ผู้ชายก็เอาผู้หญิงเอาให้กอดไม่ได้
กลับมา
นี่นะนี่นะจับมือได้นะฮะ
กัปตันฮะ
หน้าเหลือง
โอ้โห
ฮะโอ้ช่วงนี้
หน้าตาสดใสมากนะ
ช่วงนี้พี่ทำงานหนักแต่กัปตันไม่มากัปตันไม่อยู่ไงไม่มีใครมาแบ่งเบาไงพี่รับเต็มๆเลยกัปตัน
ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับสู่บ้านเดิมนะคะ
มีรับขวัญด้วย
เออมีรับขวัญสองใบ
นะครับ
เป็นไงแล้วเหรอวะธุระอยู่บ้าน
เออ
ก็เหลือแต่วิ่งดินครับเหลือแต่วิ่งดินแต่ก็มาได้
กัปตันไปทำธุระที่
เอ้า ขับรถมาได้บ่ติไปแล่นนี่ยัง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยครับผม
อะไรอยู่ไหน
ตอนนี้ทุกคนดีใจนะคะ กัปตันมานะคะรู้สึกว่าดีใจนะคะ
วิ่งดิน
นะคะ มาสู่บ้านนะคะ
เดี๋ยวเอาใบยางไปน้ำ
เขายิ่ง
อ๋อมีการนั่นแล้วเดี๋ยว
ครับผม
คุณกักตัวหรือยัง
กักแล้ว
เออ
กักแล้วนะโอเคมาจากพื้นที่ไหน ถามหน่อยดิคุณมาจากสุราษฎร์ใช่ไหมคุณมาจากสุราษฎร์นะครับ พื้นที่สีแดงคุณกลับไปกักตัวเอ้ยเมื่อกี้กอดไปแล้วนี่หว่าอุ้ยตายตาย
เมื่อกี้จับมือแล้วอ่ะเมื่อกี้จับมือเขาไปแล้ว
มาจากท่าพนม
ผู้ใดโทรหาข่อยเนาะบัดนี้เนาะ
ยังไม่แดงครับ
รายงานตัว
ครับผม
นะคะจีสอนก็ทักทายนะ
สบายดีนะครับเนาะ
สบายดีจ้ะ
บ่ค่อยสบายบันไดไหมล่ะ
เป็นไรครับ
ชิด
เป็นใครครับ
เลยเต็มตัวเลยแต่หลังชิด
ก็
เอาละ
ดำครับ
เออ
กัปตันมาทางไหน
มาทาง
ดำเดิม
โอเคครับ
อ้าว
ตรงนู้นใช่ไหมถึงจะใกล้
นะคะกัปตันก็มี
มาแล้วจะมาอยู่กี่ปีกี่วันกี่เดือน
ก็มา
แล้วทำไมต้องไปไปมามาแล้วทำไมไม่ยุ่มมาอยู่เหมือนเดิม ถามหน่อยดิ
คือ
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรนักหนาฮะ
โอ้โห
ฮะเริ่มจะมีน้ำโหแล้วนะ
ครับผม
เอ้าไอ้ปิดประตูแล้วตกกันยังสิเปิดอีกอยู่
มีคนไลฟ์สดอยู่
เอาเหรอ โอ้ไลฟ์สดอยู่
ครับผม
โอ้ยนิสัยเอาทั้งอย่างเอาทั้งสองอย่างเลยเนาะทั้งคลิปทั้งไลฟ์สดเลยเนาะน้องกัปตันเนาะ
FC
เกินไป เกินไปวะเนาะ
ลงนานแล้วมันนี่
ฮะ
ลงนานแล้วบอก
พี่ยังไม่ลงเหมือนกัน
โอ้
พี่ยังไม่ลงเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นยูทูบเบอร์ครับผมคนเก่าๆนะครับผมเก่าๆแก่ๆสมควรที่จะมาได้แล้วนะเว้ยแต่ปล่อยให้อยู่คนเดียวมันไม่ได้นะพี่อ๋อก็ยังติดกับตัวอยู่ มันไม่มีคนอยู่อย่างไอ้นุมันก็ขี้เกียจมันไม่ค่อยทำเออ
นูโดนนูโดนนูโดน
เล่นแล้วโดนเล่นแล้ว
หนามันบอกข่อยก็น่ามา อย่ามา เอามากล้องนะ
ตอนนี้นกก็เดิน
ก็ให้ผู้ใด
ฮะว่าบักดำ
ย้อนข่อยไปน้ำเจ้าคนตัว
แล้วลุงกลับบ้าน
อยู่บ้าน
อยู่ข้างในเดี๋ยวเข้าไป
ตอนนี้สอง
เออเดี๋ยวเข้าไป
เริ่มบอกว่าชื่อแล้วตอนนี้ไงเนี่ย
ฮะ
ตกลงน้องกัปตันไปไหนที่ผ่านมา
อ๋อก็ทำธุระอยู่ที่บ้านครับ
ไปถมดินที่บ้านเหรอครับโอ้โห
ครับ
ไปทำงานที่บ้าน
เกงานที่บ้านเพิ่งเสร็จ
ไปช่วยงานทำ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จหรอกแต่ว่าวันนี้วันพระ
มื่อนี้วันพระมาสวดมนต์น้ำกัน
วันพระเขา
เพิ่นสิสวดมนต์เพิ่นสิสวดมนต์เพิ่นสิสวดมนต์เดี๋ยวสวดมนต์แล้วให้เมื่อบ้านเนาะ
เขาขุดดินไม่ได้ ก็มาเรื่อยๆครับผม
เพราะว่าช่วงนี้สัมภเวสีหลายเด้
เนาะเนี่ยค่ะ น้องยังอยู่กับเราเหมือนเดิม
เท่ากับว่าเป็นน้องใหม่เนาะเป็นน้องใหม่
บ่ไม่ละ
อะไรยอด
ก็
คนดูเป็นพันนะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
น้องใหม่ที่เก่าแก่
ยูทูบเบอร์น้องใหม่
น้องใหม่อะไร
กกอก
ไม่ธรรมดาเนี่ยคนนี้
ให้ดู ฝาบ้านคนดูเป็นหมื่น
คุณมีอะไรคำถามอีกไหมคะ
ติดตามตลอด
เพราะว่าเห็นคุณเล็งมาตลอดเลย
มีอะไรถามต่อไหมครับ
อยากจะถามว่า มารอบนี้ก็มาอยู่นานเนาะแล้วก็จะไม่ไปไหนแล้วเนาะอยู่ด้วยกันนะ
เขาก็บอกว่าเที่ยวไปเที่ยวมา
เที่ยวไปเที่ยวมา
กลับเย็นครับผม
เหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็นมา
ถ้าว่ามานอนก็อาจจะไม่ได้ ถ้ามานอนต้องกลับไปกักตัวที่บ้าน มาเช้ากลับเย็นได้อยู่
ครับผม
เหมือนรอบนั้นน่ะกลับไปอยู่บ้านก็กักตัว14 วันอยู่บ้านครับ
ทีนี้เราก็จะมีช่องที่มาแล้วชัดที่สุดในโลก
ไม่ชัดเท่าไหร่
ที่ช่องที่เขาจะชัดที่สุด
ภาพชัดนะครับ
ใช่เสียงภาพได้หมดเลยนะ ผมจะสู้ไม่ได้
เรียนไว
ยกให้คนนี้เลย
เคอรี่มาส่ง
ต้องถามเขาว่าเขาใช้อะไร
เดี๋ยวเคอรี่มาส่งของ
ครับผม
ครับผมจากที่คุยกับกัปตันแล้วแล้วก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ ครับ
สบายดีเนาะ
ไปดี ครับชายใหญ่มาแล้ว
ครับผม
ไปหาคุณแม่ยัง
ยังเลย
เจะเป้ถูกหวยโทรไม่ติดเลย
พี่เป้ถูกครับผม
กัปตัน มาหาลุงอยู่ ลุงครับป้าครับกัปตันมาหาครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดี
ดูเลยครับ
ครับผม
เป็นยังไงครับ
ต้องไผ่ต้องเราบอกหาแม่ใหญ่หยาดแม่กันแบบ
โอ้ยญาติแมดกัน
ไม่หน่อยไม่หน่อย
กัปตันมาหาป้าไปกอดกอดลุงเลยไป
โอ้ย
บอเสี่ยวคลิปป้า เจ้าจะซื้อไปยืนคำแองกับป้าเล็กซี่ปะนั่น โอ้ยเนาะ
ขนาดเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับตาเดี๋ยวมันเตรียมกล้องกัน มันอยากได้น้ำแน่เนาะว่าแล้วข่อยบอกเจ้าแล้วอ่ะอาจารย์ไปนั่งพุ่นเออ
มาจากพื้นที่สีแดงมาครับถามก่อน
แดงครับมาจากสุราษฎร์นะครับพื้นที่สีแดงเลยครับ
พนม
อ๋อมาจากธาตุพนม
มาจากพื้นที่สีแดงเปล่า
นี่ไงนี่ไงมีขากล้องอยู่อย่าเพิ่งรอ
โอ้ยเบิ้งต้องถ่ายอีกนะป้าเจ้าเป็นหยังคือพ่อเตรียมพร้อมเนี่ย
เขาบอกว่าห้าสั่งภาพเขาก็ต้องสั่งภาพ
โอ้ยเนาะ
สั่งใส่บาตรเขาก็หามาสั่งภาพ
เอา
ป้าก็เรียกว่าสั่งภาพให้กูมาใส่บาตรตั้งเธออยู่หรอ
เออ วางสั่นเนาะ
ใช่เน็ตหายเพราะว่าไวไฟตายเขาแล้วนะ
เอ้าใส่บ่ได้บ่ฮะ
มันเป็นหยังโอ้ยช่างอะไรก็ได้บ้านี่
โอ้ผู้ใดคือโทรหาข่อยดีแท้ เมื่อกี้เอาเครื่องนี้เมื่อกี้เจ้าคือว่ามาหาข่อย เดี๋ยวท่านไหนรับ
ตั้งภาพอะไร
เล่นแหละ
เอ้ยคิดถึงว่าท่านมา
10 กว่าวันไม่ได้มา แต่ก็ยังติดตามข่าวดูเหมือนเดิมแหละ
ผู้ชายไลฟ์สดอยู่ว่ากัปตันกำลังมา
อืม
คนแก้
พอดีวันนี้วันพระไม่ได้ไปขุดดินไปขุดไม่ได้วันพระ
อ้าวห้ามขุดดินจะโดนสัตว์โดนแมง
เจ้าของที่เขา
ก็ถือ
อ๋อตรงนี้ก็ถือ
อยากจะมาอยู่หลายวันนะแต่ว่าติดงานอยู่บ้านก็ไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ลงคลิปอะไร
ก็เกินไปหัวหน้าโพดโพด
กล้องอยู่นี่
อากาศมันร้อนกินอะไรก็ไม่หรอก
นั่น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 เริ่มบ่รู้รสชาติแล้วเนี่ย โอ้ยตอนลูกพี่เอ้ย
ส่งของบ่
นั่นแหละเพิ่นส่งของล่ะบอกว่ามาบ้านลุงโหลดมาบ้านลุงโหลดก็ยังว่าโทรเขามายังกระดอกกระเดียด
แล้วมาอยู่เมื่อกี้
เออก็ยังว่าเมื่อกี้ก็ยืนคุยกันอยู่
แล้วมาจอดนี่เมื่อกี้
เออครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปหารับของก่อนนะครับ สวัสดีครับ